มากนี่ก็จ้างเพชรอีโบนี่ฮะทุกอย่างจ้างเบิร์ตนอกราะวะเจดาวนี่บ่มีผัวจ้างมากเลยก็จ้างเฮ็ดอีกเงินหลายอนี้เจดาวนี่เนาะเฮ็ดเขาก็ยังจ้างจ้างเฮ็ดเพราะว่าเขาจ้างเฮ็ดอีกเลี้ยวแมนทุกอย่างถ้าจะเฮ็ดอียังก็ต้องจ้างเงินนับแตจุดซื้อเอาความสุขกันเนาะความสุขกับซื้อเอาจ้างเอาเห็นในไรส์เฮาบ่มีเด้เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเติมเต็มในบ่อนี้ก็เลยซื้อเอาเบิร์ตทุกอย่างจ้างเบิด ขาดมันหลอดมันผีน้องเลยเป็นจังไรเด้เนาะผู้ใดเด้สจะมาเติมเต็มให้เจ๊ดาวนี่เด็กปั๊มเด็กปั๊มอืมเด็กปั๊มอืมปั๊มยังนี่ฮะแบบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง F C คารมนะฮะแฟนเบิร์ดสุขูมสุขคนเบิร์ดถูกมองทุกบอลพี่น้องบม่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะอ่ยินดีต้อนรับเข้าสชู ซองยูทูบเบากับไพคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพกพ่อกับเบากับไพเมื่อนี้ก็อยู่ทีบ้านห้านของเจ๊ดาวพี่น้องเลยเนาะมาอัปเดตเรื่องราวเนาะคือใน,นข่าวว่าเจ๊ดาวนี่จะเห็นทำป้ายป้ายอันโลโก้เนาะหรือว่าห้านอาหารขึ้นอีกพี่น้องเลยแต่ว่ายังบทท่านได้พูดว่าซื้อของห้านอาหารจะเป็นออกมาแบบไหนยังบอท่านพูดพี่น้องเนาะพี่น้องมีแต่ถ่ารออันลุดน แล้วก็รอส้มน้ากันพี่น้องว่าซื้อผ้านอาหารของเจดาวนี่จะออกมาแบบใดเนาะโอเคพี่น้องเรต้องก็ล่า,าจะห่างเนาะก็จะเข้าไปทางันทีมสร้างที่จะมาเก็บท,ท,ทำป้ายนี่พี่น้องแล้วก็ทางเจดาวประกอบกันกระเป๋ากระไปเลยทีแน้วแพ็กแล้วเม็กพอดีกับพอดีกับเล็กตัวแล้วพูอาเรื่องย้งากันนี่ฮะเพราที่เอาไหมอ๋อเอาเล็กใส่สีหโทรหาน้องเคครันมาเ่อให้เอาไม้ออกสิอเอาเล็กใส่เล็กใส่ เจ๊ดาเพิ mm ่นวางแผนการที่เฮ็นยังนี่เพื่นสิติดป้ายเพิ่นจะเฮ็ดป้ายอันซื้อห้านี่บ่เอ้ยบ่ได้เฮ็ดแต่เฮงสบายดีเด้ออ้ายเป็นจังได๋นีงสบายดีโอ้ยดีดีมีแห้งคือเก่ามีแห้งคือเก่าอยู่ดีมีแห้งคือเก่าแต่บ่มีแต่เงินบ่มีแต่เงินเงินเงินบ่มีเงินเงินน่ะมีหลายอยู่เนาะหากแต่ว่ามีออยู่พใช้บ่ฮู้จักแนวหาเอาให้มันได้หลายพี่น้องเอ้ยพอได้แต่มาใส่ชื่อ เหตุอันนี้เพิ่นแล้วพอได้ขนมซื้อเงินซื้อขนมไปมลูกตกลงราคากันได้ระเบิดดีว่ายังยังอะไราราคาเพิ่นม,มัออ่มเงเอ,เอาไม้ออกเพิ่นจ้างคนได้เนาะมังเอาไม้ออกดีกว่ามังเอาไม้ออกนะการเล็กใส่แล้วก็า,าสีจับเล็กเขาแล้วป้าย

เราปิดห้างแล้วท่นนี้เราต่างมาแน่แน่เมื่อกี้เจ้าสีเห็นเขาปิดห้างจะได้ปกปิดเปกติเราแตตกลงราคากันได้แล้วพ่อจี้นี่หัวหน้คนกันเองเนาะเห็นรอบบ่ายเอาลูกค้าหมดเวลาเมเท็นรอบบ่ายเขาทาสีเรียบร้อยคนมาก่าท่าซีเพราทาซีเสีแห้งอ่ะมีตอนบ่ายแล้วครับเรื่องจับเลย เริ่มมือได้นี่ฮะเริ่มมือนี่เลยบ่นี่นนนโอเคประมาณมืออื่นประมาณมืออื่นเป็นลูกค้าว่าโบจักห้านอยากให้ป้ายป่ะนี่อ,อ๋อขี้นองเอ้ยก็ไข่อยสี้ึแต่ความกิดก็ไข่อยแต่โดนแล้วว่ะตกแรงสีลือล้อเนาะเพราะมันเป็นไม้เด้เดาดเขามาเลยสีเห็นไม้อ่แล้วผมเ,เกี่ยวกับว่าเห็นก็เห็นแต่ว่าเฮาก็อยากเห็นไม้อยู่เลยเขาเปิดมาโดนเลยนะเนาะเฮาเอาป้ายตัวนี้ลงเฮากระถางไปตกแรงเด้โคป้ายตัวนี้คาะเขาลงหวัง กวางกีไก่นี่เนาะกีไก่ดีช่วงย่างคนเอาโต๊ี่น้องเชียได้ป้ายไม่ได้เอามางั้นอีกจ้างเพชรอีบ่านี่ฮะทุกอย่างจ้างเบิ่อนนอกราะวะเจดาวนี่บ่มีผัวจ้างมางั้นกีกจ้างเฮ็ดอีกเงินหลายอนี้เจดาวนี่เนาะเฮ็ดเขาก็ยังจ้างจ้างเฮ็ดเพราะว่าเขาจ้างเฮ็ดอีกเดียวแมนทุกอย่างถ้ายาเฮ็ดอียังก็ต้องจ้างเงินนับแต่ ซื้อเอาความสุขกันเนาะความสุขก็ซื้อเอาจ้างเอาเฮ็ดได้ได้ซะเฮาบ่มีเด้เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเติมเต็มในบ่อนี้ก็เลยซื้อเอาบิดทุกอย่างทุกอย่างจ้างเบิดปามันหลอดอือพี่น้องเอ้ยเ็นจังได๋เด้เนาะผู้ใดเด้สิมาเติมเต็มให้เจดาวนี่เด็กปั๊มเด็กปั๊มอือเด็กปั๊มอือปั๊มหยังนี่ฮะปั๊มไเดอแล้วแต่สิปั๊มไเดอวนนัน

สีแดงกวนตาสีฟ้ากวนใจสีแดงมันสีแดงซ้ำสีเอาสีแดงแปดโอ้บัตนี้เอาสีแดงแบบเล่าใจเลยบัตนี้ค่ะแดงแบบว่าแดงแปดก็คือแดงแบบแดงเลือดหนกเนาะถ้าแดงซ้ำนี่ก็แดงเลือดเลือดงัวเลือดควายถ้าแดงแดงก้างอะไรเลือดหมูถ้าแดงแปดนี่เลือดหนกบัตนี้จะเอาแดงองต้องเลยบัตนี้เนาะน้ำงามเลยบัตนี้เนาแบบว่า พวกกันคนขี่รถก๋าท่างก๋าแบบเดี๋ยวเห็นก๋าสซรุตตาเลยนะฟาตูฮานเจานดาวบันนี้สีใสซื้อฮานว่าจะไหนเจดาวมีหรอป๊อไก่อนค่ะติด<พ>ตามว่าสีใสซื้อฮานยังอย่าบอกได้ว,ว่าเจดาวแปดแปดเจดาวสายตี้แปดแปด เชีเก้าก็บคืนาะโมแมนโมแมนอื่นนกยันนันเบาเลี่ยลอยไปน้ำยันกับ้านถึงไม่ขันเนี้ยไปสายประเทศเ่แปลงบริมีเมียพี่อองกับบริมีเมียแมนบอกบริอาวน้ำบอกบริมีเมียจะโสดยูทูโสดมาเลยอาหาร เดาวดีไซต์ดเป็นแปดแล้วเราซื้อไปเรหลออเมียมาบ่ได้ได้เบาชิลและบัตรปุสามน้ำมาจีบขดนแห้งนะเนาะแต่มันเป็นฮันตามสั่งธรรมดาัาหันตามสั่งคาเอิ้นนกัไปราวาสาาตี้ต้องจัดกับคืนเนาะบางคนกับมักมวนมักเอฮอนแอลโยกย้ายซรายจะโพกแอลสปิงลอโเด้อบางคนกับคปาตีแหลเนาะยัง่เลย อ๋อห <onents> <ée> ันหนักคืนแห้งแล้วกลัวยังไงนะกลัวแล้วพ่อคอยหัวก่อนก็เริกอารมณ์ดีลำลำไม่อย่างเขามาปุ๊บนี่แล้วหัวก่อนหล่นจะเห็นอย่างเราที่มาตะไก่รึเปล่าจะเห็นจะเดาเกิดรอยยิ้มนะไปเชียร์ธัญญาเนาะนะยังที่น้องีสัญญาอ๋อโรงบ้านบ้าไงไงธัญญาไม่รู้จักีธัญญาหรออ้้เราะ เอาแงพิธัญาก็คือโรงพยาบาลคนบ้าโอ้โหป่วยจิตจิตเภทบอกจิตจิตจิตเภทเนาะนั่นแหละป่วยจิตเภทหน่อมาจากตรงนี้เลยแปลว่านั่งูซื่อๆกระหัวนี่เดี๋ยวจออกกันไปเนาะแต่ว่าเราเสี่ยงตื้นนั่แหละเาช่วยถามหมอเขาว่าถาว่าเขาไปพุ่นฮะบอกเกินเจ้าหน้าที่เขาไล่ออกจากโรงพยาบาลเลยปกติอยู่ค่ะ คุณปกติอยู่เขาเป็นคนอารมณ์ดีเขาไหลเขาไปเขาีเงียบๆแจ่มใสเนาะทั้งไทยทั้งล่าแบบนี้เนาะปกติอยู่คขาไปมันเป็นของเราค่ะเฮามีแต่ความสุขไรชีวิตเขาก็จะเศร้ามองบางคนเพราะว่าจะไปแบกลูกทางไปมันชินนะคันะกับโป่งไว้เนาะโป่งก็น่ามีการยิ้มแยบๆเนาะเพราะว่าือเขอาใมาเข้ามา้มแย้มหรือว่าอารมณ์ดีนี่มันสิเหตุให้ชีวิตเขานี่ทุกอย่างราบลื่นเออราบลื่น คือเหตุยังก็คือว่าดียิ่มเขาไหวใช่บ่าแหลถึงจะมีเรื่องนักฮกนักใจก็นิ่มเขาไว้อย่างเดียวอ้าวจะลองจะลองจะไปหูก็ไปห้องหมอเนาะไปห้องหมอแล้วไปถามหมอว่าอันห้องคนไข้อยู่ใช่หมอว่าคือพาตีนนี่เจ้าเป็นไข่นะหอดสีหอดสีล้มลงอันอยู่ขิดดินหมดแล้วถ้าหมอว่าดีนี่ไข่นะก็คือว่ายังเออยังยืนยังอันอะไรได้เลยถ้าเขาไปถามหมอเอาอีลิแล้วคำว่ารอยยิ้มนี่มันต้องมาก่อนเด็ดอันนี้จะว่าถามไป ว่าว่าว่ามมนนะวาผมนโจบม่เออแม่ว่มหมุนเขาท้ามสื่อๆก็ว่าว้าไม่ตีขี่ดิสิว่าสิเราคันเขาว่าดีล่ะัเว่านี้ที่นอองจนเบ้เลยทางนี้่ะไม่ตีขี่คือว่ามีรอยยิ้มแล้วก็โอเคนราพนักงานตอนหับดีหาเห็นบอกเมนบอกพนักงานตอนหับดีเยากไปทํามันเมือนานอะเห็นกะไมาทํามองอื่นดิกูอะเพราะว่าอีนมันว่ายเห็นบอกยากไปไกลมนบอก พนังงานตอนหับพนักงานบริการย,ย,ยิ้มเรื่อง่วเนเพาิ้มผมเคยเป็นทาสของใครถือใจคนน,นั้นยิ้มไเป้วยป้ยถึงหน้าตากีไาก็ยิ้มตอนหับน,หนิ้มดีบริการดีิมดีมีสีสันแมนคือกับคือกับเจ้าดาวนีเนา <laughs> ะเจ้าจดาวนี่ลูกค้าเพราะว่าจะเป็นน้อยใหญ่มากอ่ะคนนี้หัตอนหับเสมอกันเบิดบ่ได้รับเอียงว่าเจ้าสิเป็นเจ้าเป็นนายเป็น คนประชาชนธรรมดาสมุภาคเลยจจดาวอันนี้จังแม่นแม่ค้าบริการดีพี่น้องไปได้ตู้จันก้อนออกมาหาละบอมมือนีเจด้าหนังนั่นนี่หนังทั้งรูปโอ้ยเนาะยังเงนี่ฮะเป็นยังเงินอย่างฮะเช็กซี่ใส่แว่นตาใส่หมวกชุดดำเต็มคาราเบลเลยมือนีเนาะเอาไปซื้อเอาไปนี่กับจังบ่ายเอาขเาซื้อแล้วแหละ ืเขาจะมาส่งบอกเขาจะมาส่งเองไม่ต้องเอาไปจ่ายเงินก่อนเขาอยากไปเบิ่งว่าเล็ขนี่เขามันเสร็จจำได้จาได้แล้วแมนราคามันเนาะน้ำนมสดนี่จะฟองมันน้อยเลยว่าเขาจะเอาขนาดน้อยขนาดใหญ่จำใด้ยากน้ำนมเทกนี่โทรมันกระปิดปิดใส่เข่าลงมันวางสายใส่แบบนี้ยังประธานถึงเวลาละมาจักมุ่งนองไปเก็บกล่องมาแต่เก่าปิดหนึ่งเลยบอกติดสิบโมงเนาะแลาออกมาอันนี้ยังประธานฮอดหอดเวลาเพิ่นออกมาได้นองเพิ่นเศษเล็กนี่สิเอา ขนาดน้อยขนาดใหญ่ชั้นได้เจ้ดาวเออประมาณน่าเส้นมานาหนาสี่นาแปดนาหกนาหนาน้อยนาซหนาซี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 ไม่สี่ไม่เส้นเด้ไม่ไม่นาหกนาหกตัวนี่นาหกเลยเนี่ยเอาไม่เด้เอาเป็นเล็กแม่เป็นเล็กอยู่มันขนาดมันหกมันมีเล็กกี่เด้เล็กกี่เอาเล็กกี่มาข้าวสางข้าวย่างนี่ยังไม่ได้เอันนั้นกันเนาะ มีปัญหาดอกเพราะว่าเราคุยกันแล้วปัญหาอย่างเพราะว่าทุกอย่างขอยซื้อเองเบิร์ตเขาเอาแต่ขาแรงได้เอาแต่ขาแรงเป็นพวกเครื่องวัสดุนี่เจด้าวออกขอยเป็นตกลงกันว่าขอยืมเป็นคนอันนี้คือจ้างแต่ช่างแน่นเขาบอต้องไล่บวกคขา่าเขาไปซื้ออันนี้ขอยจะไปซื้อเองให้มีแต่ตขาแรงอืมไปเบิร์ตย้ายเติบเดี๋ยวเราไปน้องเนาะเพราะว่าเสื่องมโคกมันแพ้งขาผมเป็นยังคันผมมีเงินขาผมก้าเห็นเนาะบางเทีอันนี้ซื้อ ชื่อเล็กนี่แพงกว่าฮอตจ้างสร้างอีกเนาะแมนแพงไดแมนเพราะว่าเลขเซนหนึ่งตรงเซนปลายเลยหายเพิ่นเ็ดป้ายให้เลยบ่อกระบุตีต่กอนแล้วนี่ป้ายเก่านั้นลายประดก็จะว่าตอนนั้นเขาเห็ดตกนหนักก็เบิดเหมือนหาเบิดเหมือนหาหารวมไปเลยเหมือนหาบัดนี้นี่ยันกลัวเนาะบัดนี้ยันกลัวเพราะว่าไปร้านนี้มันคูณสองเท่าแล้ว วัสดุมันแพงขึคูณึ้นตอนเทาเห็ดนะมีแต่เงินมีแต่สามเซนหาแล้วก็แต่ก่อนมันเป็นไม้บ้านนี้เอาเป็นเล็กน้ำเข่าเบิดบั่อ๋อบบ้านนี้มาเห็นบ้านนี้ยันแต่ไม้แมนห่านกูได้คือมาเบิ่งป้ายสีสันงามสัดดุตาแท่าวะที่ห่ะผี่น้องเอฟซีผาดฮานเจด่าวในเด้อพี่น้องอยู่ทางกลยทางไก่เนาะ คือเหนือลงใต้กับแมวกินมแมวซิมได้พี่น้องเลยรสชาติทำข้อว่าติดใจกินแล้วหรือไม่คะขาดที่ตามเนาะเอ่อบอกกับใคเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผนกับซีมาอัปเดตแต่เห็ดแล้วจต่มาอัปเดตเนาะว่าห้าเนาะสื่อสื่อหานยังเนาะเพราะที่ได้จะตั้งสื่อใหม่นะตอนนี้ยังบอกว่ได้ว่าสื่อหยังเพราะว่าเขายังบอกเขายังยังขีดก่อนยังให้มันรอบครอบก่อนจังก่อนจืดเนาะเดี๋ยวมันสีพิษพลาดเพื่อนพี่ให้มากให้เอาลงคือ รอบก่อนนั่นแหละเอาเตรงเาตรงเ็สียเงินไปละละเออเสียเงินไปละละอะไรเหมือนอะไรเตีอง้านเสียงเงินปละละต้องคิดต้องถามต้องคิดต้องถาผู้ารผู้ารผู้ารนู้ารผูสาผู้สารผู้ารผู้ีารผู้ผู้สารผู้สารผ้สารผู้สารผอ้สารผู้สร้ารผู้นารผู้สา้ารผูาร้า้ารผู้ารผูสาร้สาร้าร้ารีู้สารผู้ารผู้สา้สา้อารผ้า้สารผู้ส้า้ารผา้สาร้สาร้สารผูส้ารสดา โ okay. อเคพ่อแม่พี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะก็ได้ถามเจดดาวเรื่องที่จะเห็ดป้ายห่านไม่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันใน้ฮ่้พี่น้องเนาะว่าป้ายห่านไม่ผนจะตั้งซื้อป้ายห่านออกมาว่าจังใดพี่น้องเนาะอาหารตามสั่งเจดดาวออกมาแบบแบบมีแต่ลอรุ่นลอชมแล้วก็รอเบิ่งในคลิป่อไปพี่น้องเนาะ่างทจะมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เอฟซีเฮาได้เบิง่งว่าห้านเพิ่นจะออกมาเป็นซื่อคือเก่าหรือว่าจังได๋โอเคพี่น้องเนาะบ่ต้องว่าหลายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเลยขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดทุก,ท,นนท,าาก,ก FC ทุกทานเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ขอให้เอฟซีทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปาธนาสิใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะไว้พ่อกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ทางเบ่า,ากับไพ่กับิคอตัวโจคคลิปไว้ลาครับบ้านกับเพื่อนสะก่อนพี่น้องเลยไว้พ่อกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเข้า่า,าสบายดีสวัสดีพี่น้องเลย